พี่โอมมาเป็นคำถามที่ผมอะได้ยินจากพี่แจงครับคือเขาได้ยินจากลูกค้าเนี่ยถามเรื่องนี้กันมาเยอะมากครับผม
นะฮะ อืม ครับ
ก็คือการเลือกใช้แก้วในคาเฟ่ครับหรือว่าร้านกาแฟของเขาเองเนี่ยเราควรจะเลือกแบบไหนดีให้เหมาะกับร้านกาแฟเรา
อืม การทำแก้วออกมาสามไซส์เหมือน Starbucks อ่ะพี่ถามกันว่าเพิ่มงาน operation เยอะไหมคือจริงๆเนี่ยการเลือกแก้วเนี่ยมันก็ตอบยากนะ
ครับ
เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ mood หรือคอนเซปต์ร้านที่ต้องการนำเสนอให้กับลูกค้าไปถ้าโดยมาตรฐานอ่ะต้องบอกว่าเมื่อก่อนย้อนไปเลยนะลูกค้าจะนิยมใช้แก้วขนาดยี่สิบสองออน
อืม ครับ
ซึ่งยี่สิบสองออนเนี่ยมันคือเอามาจาก Amazon ไงเพราะ Amazon คือร้านกาแฟที่ขายดีมากในยุคนั้น
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วทุกคนเนี่ยก็อยากจะขายแล้วก็ไม่อยากจะให้กาแฟเนี่ยมันมีปริมาณน้อยกว่า Amazon เพราะมันจะเกิดการ
ครับ
compare ว่าทำไมคุณขายเท่ากัน Amazon ให้เยอะกว่าแต่ในยุคนี้พี่มองว่าการ control ของคุณภาพแล้วก็รสชาติปริมาณการดื่มที่เหมาะสมกับคนเนี่ยแก้วสิบหกออนเป็นอะไรที่ดีสุดคือไม่เยอะเกินไป
ครับ
ไม่น้อยเกินไปสามารถทำส่วนผสมหรือ control วัตถุดิบออกมาเนี่ยให้เหมาะสมในแต่ละแก้วได้ดีกว่า
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าในยุคนี้จะมีตั้งแต่สิบสอง สิบสองส่วนใหญ่จะเน้นสมูทตี้
อืม
ถูกไหมหรือร้าน specialty บางร้าน
ครับ
ที่ต้องการเสิร์ฟแก้วเล็ก
ครับ
อ่ะสิบหกออนจะเป็นมาตรฐานเลยต้องบอกว่าร้านกาแฟในยุคนี้นะจากที่พี่แบบแนะนำเปิดร้าน consult เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้สิบหกออนหมดแล้วเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าส่วนใหญ่รู้แล้วว่าเฮ้ยกาแฟจริงๆเนี่ยสิบหกออนเนี่ยมันคือปริมาณที่มันโอเคมันพอดี
เกี่ยวกับต้นทุนด้วยไหมครับพี่
ต้นทุนต่างกันไม่เยอะมากนะถ้าพี่มองนะแต่ว่าสิบหกออนมันทำให้ทำเมนูปั่นก็ได้กาแฟสามารถใช้อัตราส่วนไม่ต้องลากน้ำเยอะมันก็สามารถออกมาได้พอดีซึ่งความนึกภาพนะไอ้บาสเกตของกาแฟโดยทั่วไปเครื่องชงกาแฟทั่วไปอ่ะมันจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสิบแปดกรัมซึ่งส่วนใหญ่เวลาสกัดช็อตออกมามันจะได้สองช็อตก็คือหกสิบมิลลิลิตรถึงเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรถ้าเกิดจะทำให้มันได้แก้วยี่สิบสองออนเนี่ยมันต้องทำการลากน้ำ
ครับ ครับ อืม
เออคือลากน้ำไปเก้าสิบ
ครับ
อาจจะต้องมาปรับในเรื่องของอัตราส่วนผงกาแฟให้มากขึ้นซึ่งบาสเกตของร้านทั่วไปอ่ะที่เป็น commercial grade เนี่ย
ครับ
ไม่ได้มีบาสเกตถึงยี่สิบห้ากรัมฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าการที่ใช้สัดส่วนน้ำกาแฟที่เยอะเนี่ยมันก็ส่งผลให้รสชาติกาแฟเนี่ยมัน
ครับ
dilute หรือมันเจือจางลง
อืม ครับ
ซึ่งพี่ย้อนกลับไปถ้ามองถึงมุมมองของ Amazon เมื่อสิบปีที่แล้วสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยเขาเข้าใจแหละว่าคนที่ต้องการซื้อกาแฟแล้วอยากจะเดินทางขับรถต้องการแก้วที่มันมีปริมาณใหญ่เขาเลยใช้มายี่สิบสองออนตั้งแต่ยุคก่อน
อื ม อ๋อ
แล้วก็เลยแบบเปลี่ยนไม่ได้ละเพราะว่าคนเนี่ยติดภาพไปแล้วแต่ในยุคนี้พี่บอกเลยว่ายี่สิบสองออนคนไม่ซีเรียสแล้ว
ครับ
สิบหกออนอร่อยคุณภาพดีเออราคาย่อมเยาบริการดีพี่ว่าคนซื้อซ้ำเพียบเลยฉะนั้นสิบหกออนน่าจะเป็นอะไรที่ดีสุดอันนี้ในความคิดพี่นะแต่ว่าถ้าบางคนบอกว่าเอ๊ะอยากจะทำร้านกาแฟให้เป็น
โอเค
chain อยากจะได้ขนาดไซส์ที่มันใหญ่อันนี้คือแล้วแต่เลยคุณก็ต้องไปปรับอัตราส่วนของการผสมการสกัดชาออกมาการใช้ปริมาณกาแฟออกมาซึ่งให้มัน balance แล้วมันลงตัวที่สุดสุดท้ายแล้วอย่าลืมนะคุณจะทำอะไรก็ได้ใช้แก้วไซส์ไหนก็ได้แต่คุณต้องทำคุณภาพกาแฟให้มันออกมาอร่อย
อื
ฉะนั้นถ้าไซส์ใหญ่แต่รสชาติมัน drop ลงมา
อ่า
เออ มันก็ไม่ work อยู่ดีอะพี่ว่าเออ
รสชาติสำคัญที่สุด
พี่ว่ารสชาติคุณภาพสำคัญที่สุดฉะนั้น
ครับ
สิบหก ออนซ์ดีสุดฮะ
แล้วถ้าเป็นในพวกเกี่ยวกับของ Starbucks ว่าขนาดของแก้วมันช่วยคนเลือกซื้อได้มากกว่าเอ้ยยี่สิบสองมันคุ้มกว่าสิบหกหน้าเลยมันมันเกี่ยวไหมกับขนาดของในคาเฟ่
สมมติร้านกาแฟร้านหนึ่งอะเราไปเปิดร้านให้เขาเป็น consult ให้เขาอะการทำแก้วออกมาสามไซส์เหมือน Starbucks อะจะมีอะไรนะ Venti Grande
กัน อ่า
Tall
ครับ
สามไซส์และเพื่อที่จะให้ร้านเนี่ยมาทำกลยุทธ์ทางจิตวิทยาสามไซส์ให้คนเลือกแพงกว่า พี่ถามกันว่าเพิ่มงาน operation เยอะไหม
อืม
สต็อกแก้วสามไซส์การ process การผสมเครื่องดื่มใช้ที่ตักน้ำแข็งสามแบบใช้สูตรในการผสม manual สามเล่มในการทำแต่ละอันให้เหมือนกันซึ่งแล้วถามว่าร้านกาแฟเนี่ยในยุคแข่งขันยุคปัจจุบันอ่ะมันจะทำง่ายเหมือนเมื่อก่อนจริงเหรอวะที่ให้ลูกค้าจะไปซื้อแก้วใหญ่อ่ะ
ครับ
แค่ลำพังให้ลูกค้าเข้ามาเป็นลูกค้าประจำแล้วก็มีอัตราการขายยอดขายร้อยแก้วต่อวันอ่ะพี่ถือว่าอันนี้เป็นโจทย์หลักมากกว่าจากการที่แบบว่าทำสูตรมาเยอะการสอนหรือการคลุกคลีกับกลุ่มลูกค้ามากมายเนี่ยบอกเลยว่า
ครับ
สิบหก ออนเป็นอะไรที่ทำง่าย control วัตถุดิบได้ง่ายงาน operation ทุกอย่างง่ายกว่าแก้วไซส์อื่นซึ่ง ยี่สิบสอง ออนอ่ะจะทำได้ยากกว่าคือถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ทำให้รสชาติมันนิ่งแล้วมันอร่อยและคุมคอได้ทำยากกว่า สิบหก ออนนั่นเองฉะนั้นแนะนำ สิบหก ออนในการเริ่มต้นครับ